<laughs> ครับ มาดูการบวกขั้นเทพของผมเองครับ เอาเลยซื้อนักเตะครับ ซื้อนักเตะ มาไหนวะ ซื้อไงวะ ตรงนี้ เอาบวก ผมจะบวก5ครับ บวก5ตอนนี้หมดเลย แสน ชื่ออะไรวะ อีวา อันนี้แหละ บวกเลยเนี่ย ซื้อ เลย ส่งทีม เดี๋ยวผมบวกโชว์ แค่นี้ ดูครับ ไม่ใช่ VIP ครับ ธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวบวกโชว์แล้ว คลิกไปเลย นะคลิกไปเนี่ย มันก็บวกติดนะครับ ธรรมดาของมันนะ ดูสิครับ ติดอีกแล้วครับ เนี่ย สูตรนี้ติดตลอดเลย มันก็ถึง4เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณครับ